เฟอร์นิเจอร์ไม้ภายในไม้จริง แบบโชว์ลายไม้ สูตรน้ำกับแลคเกอร์สูตรน้ำเบเยอร์อะควาแลค
ภายใต้ชายคาบ้านอันแสนอบอุ่นนะครับย่อมประกอบไปด้วยสมาชิกหลากหลายวัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับดังนั้นความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สีทาเฟอร์นิเจอร์ไม้ภายในบ้านก็เช่นกันนะครับจำเป็นต้องมีความปลอดภัยสูงต่อผู้อยู่อาศัยเพราะว่าเป็นส่วนที่สมาชิกภายในบ้านต้องสัมผัสอยู่เป็นประจำครับ
แลคเกอร์สูตรน้ำเบเยอร์อะควาแลคผลิตด้วยนวัตกรรมล่าสุดอะคริลิกนาโนเทคโนโลยีสูตรน้ำจากเยอรมนี เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไร้กลิ่นฉุน มีความปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย และทนทานต่อการขูดขีดได้ดีกว่าแลคเกอร์ทั่วไป ให้ฟิล์มใสไม่เหลืองตัว ผสมด้วยสูตรเนื้อสีเยอะพิเศษ สามารถทาได้พื้นที่มาก ขึ้นฟิล์มเร็ว แห้งเร็ว เพียง1ชั่วโมง และสามารถกลับเข้าใช้พื้นที่ภายใน1วัน สามารถขัดแต่งได้ง่าย และช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน เพราะจบงานได้เร็ว เนื้อสีมีความยึดเกาะดีเยี่ยม ยืดหยุ่นสูง ไม่เปราะแตกล่อน สามารถป้องกันน้ำซึมเข้าเนื้อไม้ และป้องกันแมลงทำลายไม้ได้ ที่สำคัญปลอดภัยด้วยมาตรฐานยุโรป EN 71 ปราศจากสารโลหะหนักอันตรายถึง 8 ชนิดด้วยครับ หลังจากที่เราเข้าใจในคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์แลคเกอร์สูตรน้ำเบเยอร์อะควาแลคแล้ว เราลองมาเรียนรู้วิธีใช้งานกันดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิว กรณีไม้เคยทาสีมาก่อน และฟิล์มสีลอกล่อน หรือเป็นไม้เก่าที่ไม่เคยทำสีมาก่อน ให้ขัดด้วยกระดาษทรายจนถึงเนื้อไม้เดิม ถ้าเป็นไม้ใหม่ ให้ขัดเพื่อกระจัดเสี้ยนไม้ส่วนเกิน แล้วทำความสะอาดพื้นผิว ให้ปราศจากคราบไขมัน ฝุ่น น้ำมัน หรือสิ่งแปลกปลอม กรณีที่ฟิล์มของแลคเกอร์อยู่ในสภาพดี ให้ลูบผิวฟิล์มด้วยกระดาษทรายเบอร์ 320 แล้วทำความสะอาดพื้นผิว ให้ปราศจากคราบไขมัน ฝุ่น น้ำมัน หรือสิ่งแปลกปลอม ถ้าในกรณีที่ไม้มียาง ควรเช็ดทำความสะอาดยางไม้ด้วยทินเนอร์ M77 อุดโป๊รู หรือหัวตะปูด้วยเบเยอร์ Wood Filler ทิ้งไว้ 30 นาที จากนั้นขัดแต่งด้วยกระดาษทรายแล้วทำความสะอาด รอให้แห้งสนิทประมาณ 2 ชั่วโมง เมื่อเตรียมพื้นผิวแล้วก็ต่อด้วยขั้นตอนการทาสีรองพื้น ทารองพื้นกันยางไม้และอุดร่องเสี้ยน ด้วยเบเยอร์ Sanding Sealer สูตรน้ำ AP 500 จำนวน 1 เที่ยว ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นใช้กระดาษทรายน้ำเบอร์ 20 ลูบเบาๆ และทำความสะอาด และสุดท้ายขั้นตอนการทาทับหน้าด้วยผลิตภัณฑ์แลคเกอร์สูตรน้ำเบเยอร์อะควาแลควิธีการก็ไม่ยากครับ ไม่ต้องผสมน้ำในการทาแต่ละเที่ยว เพียงคนสีให้เข้ากันก่อนและระหว่างทา โดยใช้แปรงขนอ่อนทาเที่ยวแรก และควรทาตามแนวยาวของไม้ จากนั้นทิ้งไว้อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง ก่อนจะทาเที่ยวถัดไป ควรขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 280 ถึง 320 ตามแนวยาวของไม้ จนปราศจากเสี้ยนไม้ที่ยกตัวขึ้นมา เพื่อช่วยเพิ่มการยึดเกาะเนื้อไม้ ควรทาอย่างน้อย 2-3 เที่ยว เพื่อให้ฟิล์มสีมีประสิทธิภาพสูงสุด และเมื่อทาครบตามจำนวนแล้ว ควรทิ้งไว้ให้แห้งก่อนใช้งานประมาณ 24 ชั่วโมง ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อน ให้ทาด้วยน้ำยารักษาเนื้อไม้เบเยอร์ B6009 สำหรับรองพื้นกันเชื้อรา ปลวก มอด และแมลงกินไม้จำนวน 1 เที่ยว และทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง
เรียกว่ามีคุณสมบัติเหมาะที่จะใช้กับเฟอร์นิเจอร์ภายในมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแลคเกอร์สูตรน้ำ Beger AquaLacq นอกจากจะมีความปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย ไร้กลิ่นรบกวน แล้วก็ยังสามารถโชว์ความสวยงามของไม้ แล้วยังสามารถจบงานได้อย่างรวดเร็ว กลับเข้าใช้พื้นที่ได้ภายใน 1 วันเท่านั้นเองครับ
เบเยอร์ผู้นำสีงานไม้อันดับหนึ่งที่ผ่านการใช้งานจริงจากช่างมืออาชีพมากว่า 50 ปี